สวัสดีจ้าทุกคนนี่นะคะ หนิงก็อยู่บ้านย่านะคะ ทุกคน ขอบอกว่าบ้านย่าหนิงก็จะหิมะเยอะมากนะคะ ทุกคนดูจ้า นี่นะคะ <laughs> หนิงก็จะเป็นแบบว่าหนูน้อยร้อยชุดนะคะ ทุกคนก็คือมาที่นี่นะคะ เวลาหนิงมาที่นี่หนิงก็จะหอบเสื้อผ้าแบบว่า สำหรับกันหนาวมาเต็มที่นะคะ ทุกคนหมวกนี่ขอบอกว่า เอามาเป็น 5-6ใบขึ้นเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนถ้าเห็นหนิงเปลี่ยนหมวกบ่อยนี่คือไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าหนิงก็จะใส่หมวกตามสถานการณ์นะคะ คือตอนนี้หนิงแบบว่าไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ หนิงก็ถ่ายวิดีโอเล่นอยู่บริเวณรอบบ้านหนิงก็จะใส่หมวกค่อนข้างจะบางหน่อย แล้วก็เสื้อผ้าบางหน่อยนะคะ ทุกคน นี่จ้า ก็ตามสถานการณ์นะคะ ถ้าหนิงออกไปแบบว่าถ่ายวิดีโอไปอะไรแบบว่านานหน่อยออกข้างนอกนานหน่อยหนิงก็จะใส่เสื้อผ้าใส่หมวกที่แบบว่า
หรือว่าจะออกข้าง
เขากันหนาวได้นะคะ ทุกคนหนิงก็จะมีหมวกที่กันหนาวได้ระบบแบบ -50 -30นะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าเราก็ใส่ให้มันถูกกับเวลาที่เราจะใช้นะคะ ทุกคนอันนี้หนิงก็ออกมาถ่ายเล่นๆบริเวณบ้านนะคะ ทุกคนหนิงก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบว่า หนานะคะ แล้วก็ไม่ได้จ้าหมวกก็ใส่แบบว่าชิลๆนะคะ
ใส่
ทุกคนนี่บอกเลยว่า บรรยากาศรอบบ้านย่าเองนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่คือเทศกาลคริสต์มาสทุกปีนะคะ ทุกคนทุกปีถ้าสามีหนิงไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็คือสามีหนิงก็จะไปทำงานต่างประเทศนะคะหนิงก็จะมาบ้านย่าเองนะคะ ทุกคนจะมาคนเดียวนะคะ นี่ ซึ่งถามว่าอยู่กับย่าก็ อยู่ง่ายนะคะ เพราะว่าปู่กับย่าก็ดูนี่นะคะ
แล
ก็คือปู่กับย่าก็ดูแลดีทุกอย่างนะคะ แกก็ไปรับไปส่งไปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ หนิงมาอยู่ที่นี่หนิงก็เหมือนได้อยู่บ้านส่วนตัวนะคะ เพราะว่าบ้านก็จะมีสองหลังนะคะ หลังใหญ่ก็ กับหลังเล็กนะคะ ทุกคนคือหลังเล็กสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นหลังต้อนรับแขกนะคะ คล้ายๆก็จะเป็นบ้านพวกหนิงเองนะคะ ทุกคนนี่พวกหนิงมาที่นี่ พวกหนิงก็จะมีของใช้มีอะไรทุกอย่างของพวกหนิงนี่นะคะ ก็คือบ้านหลังเล็กหลังนี้ พวกหนิงก็จะมีของใช้มีอะไรของพวกหนิงทุกอย่างอยู่ที่นี่นะคะ นี่จ้ะแต่ว่าเสื้อผ้ากันหนาว บางทีพวกหนิงต้องขึ้นภาคเหนือด้วยหนิงก็เอากลับบ้านด้วยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะก็คือปู่กับย่าก็จะอยู่บ้านหลังใหญ่สองคนนะคะ ทุกคนก็คือสถานที่ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ท่ามกลาง100 กว่าไร่นะคะ ทุกคนแต่ว่าปู่กับย่าอยู่กันสองคนจ้ะ นี่จ้าก็คือที่ตรงนี้ปู่กับย่าหนิงก็จะอยู่กันสองคนนะคะ ทุกคนนี่ก็คือน้องสาวแฟนเขาก็มีบ้านของเขานะคะ ทุกคนเขาก็มีบ้านเป็นหลังของเขานะคะ ส่วนสามีหนิงก็มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนก็คือปู่กับย่าก็อยู่กันแค่สองคนนะคะ นี่จ้ะก็จะอยู่กันแค่สองคนที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนซึ่งหนิงก็จะมาเยี่ยมแกบ่อยนะคะ และแกก็จะลงไปหาหนิงนะคะ ทุกคนนี่จ้าเราก็จะอยู่กันแบบครอบครัวเนาะนี่จ้านี่นะคะ นี่หนิงก็อยู่บริเวณบ้านย่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะนี่นะคะ ทุกคนก็จะอยู่มุมหนึ่งนะคะ ทุกคนมุมนี้ก็คือเราจะทำบ้านหันหน้าไปชมวิวคลองนะคะ ทุกคนนี่เพราะว่าฝรั่งเขาจะทำบ้านแล้วหันหน้าชมคลองนะคะ ข้างหลังจะเป็นลำน้ำนะคะ ทุกคนเป็นลำคลองลำน้ำนะคะ สวยงามนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นบริเวณบ้านย่านะคะ ตรงโน้นจะเป็นซาวน่าหน้าร้อนนะคะ ทุกคนเป็นห้องซาวน่านะคะ หน้าร้อนซาวน่าก็คือจะมีในบ้านก็มีนะคะซาวน่าอยู่ที่นี่ก็จะมีอยู่สามซาวน่านะคะ ทุกคนนี่จะบริเวณอันนี้บ้านนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นที่เก็บของเก็บฟืนนะคะโรงเก็บฟืน เก็บของหลังนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กหนิงก็อยู่บ้านหลังนี้นะคะ นี่มาอยู่กับย่ากับปู่กับย่าก็อยู่ส่วนตัวนะคะ นี่จะก็มากินข้าวมาอะไรด้วยกันนะคะ แต่หนิงก็มานอนบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังเล็ก ก็อยู่แบบส่วนตัวนะคะ นี่จ้าดูจ้าหิมะเยอะมากนะคะ บ้านหนิงย่าหนิง ปู่หนิงก็จะมีเครื่องเกตหิมะเครื่องเล็กๆ เครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องใหญ่อีกเครื่องหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นซาวน่านะคะ ทุกคนข้างในนี่จ้ะตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะ นี่ขอบอกว่าข้างล่างลงไปโน่นนะคะ ทุกคนจะมีแม่น้ำนี่ จะมีแม่น้ำนะคะ ทุกคนซึ่งหน้าร้อนก็จะลงไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ ทุกคนนี่ก็คือไม่ได้ใช้งานนะคะ นี่ก็คือไม่ได้ใช้งานจ้ะเพราะว่าเวลาจะใช้ก็มากวาดออกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวปู่ย่าหนิงแกก็ใช้นะคะ ทุกคนหน้าหนาวแกก็ใช้อยู่นะคะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ทุกคนนี่ขอบอกว่า นี่จ้าอีกมุมนึงนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็จะไอ้นี่นะคะ นี่จ้านี่คือตรงโน้นก็จะเป็นที่นั่งกินข้าว เป็นอันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นมุมนี้ก็จะเป็นมุม มุมสวนนะคะ คือข้างล่างก็จะเป็นสวนแล้วก็เป็นแม่น้ำนะคะ ข้างล่าง แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ เราก็จะออกมาชมวิวชมอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนบ้านหลังนี้ก็ทำแบบว่าอันนี้นะคะ โอ้โหโหโห นี่จ้าทุกคนก็คือ บอกเลยว่าหิมะเริ่มตกลงมาอีกแล้วนะคะ คือแดดออกมาได้ <laughs> แดดออกมาได้แค่2 นาทีนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ก็จะเป็นธรรมดาของ บรรยากาศที่นี่เลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ โอ้บ้านน้อยนิ้ง นี่จ้าทุกคนก็คือ บรรยากาศบ้านย่าหนิงก็จะอยู่ในป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของห้องอะไร ห้องเก็บ อันนี้นะคะ นี่บ้านย่าหนิงก็จะอยู่ในป่านะคะ ทุกคนนี่ บอกเลยว่า อยู่ในป่าอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ทุกคน ก็คือที่ฟินแลนด์ถ้าใครมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็ เขาก็จะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ดู ว้าว สวยงามมาก นี่นะคะ ทุกคนก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็น ดูจ้ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบว่า ปู่นิ้งแกทำเตาผิงนะคะ ทุกคนนี่ อากาศเขาก็จะแบบว่าอุ่นนะคะ ก็จะทำให้หิมะแบบว่า ย้อยลงมานะจ๊ะทุกคนนี่ เป็นย้อยๆเป็นน้ำแข็งลงมานะคะ ทุกคนตรงนี้ ว้าว ที่จอด โมไซค์หิมะนะคะ ทุกคนนี่ นี่จ้ะข้างในนู้นนะคะ ทุกคน หนิงก็ เดี๋ยวหนิงจะพาลุยเข้าไป นี่เป็นโรงฟืนนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ โรงฟืนโรงเก็บฟืนนี่ โรงเก็บฟืน ปู่หนิงแกก็จะทำไอ้นี่นะคะ ทุกคน ดูจ้ะ โอ้ ดูนี่โรงเก็บฟืน เราก็จะมีฟืนใช้เองโดยที่เรามีป่านะคะ ทุกคนนี่คือเครื่องมือตัดฟืนของปู่หนิงนะคะ นี่หนิงก็มาเอาฟืนที่นี่แหละทุกคน ไปใช้ มันดีว่าเราไม่ได้ซื้อฟืนนะคะ ทุกคน โอ้ยนี่เครื่องตัดฟืนแกนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ โอ้ยหนิงก็จะไม่พาเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนหิมะหนา หิมะหนาแล้วทีนี้รองเท้าเราก็จะไอ้นี่นะคะ นี่หนิงอันนี้เข้ามานะคะ โอ้โหรองเท้า อันนี้นะคะทุกคน โอ้ เดี๋ยวพาเดินเล่น เดี๋ยวพาเล่นไอ้นี่นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นวิวข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะคะทุกคน โน่นจ้ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ หลังบ้านเนาะ นี่จ้า ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวหน้าร้อนนะคะ นี่จ้าทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นที่ให้อาหารนกนะคะทุกคน เห็นไหมคะ จะมีน้องกระรอกมากินด้วยนะคะ คือหน้าหนาวฟินแลนด์นะคะ คือนกเขาไม่ค่อยมีอาหารนะคะ ย่าก็จะซื้อเมล็ดทานตะวัน ซื้อเมล็ดถั่วอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอามาไว้ให้นกนะคะทุกคน สัตว์พวกกระรอกพวกอะไรก็มากินนะคะ ซึ่งเราจะให้แค่ช่วงหน้าหนาวนะคะ หน้าร้อนก็คือปล่อยให้เขาไปหากินเองตามธรรมชาตินะคะ คือหน้าหนาวมาคือเขาหากินยากนะคะทุกคน เราก็เลยให้จ้ะ นี่เห็นไหมคะ หน้าหนาวมาเหมือนกับว่าพวกนกพวกอะไรเขาไม่มีที่หากินนะคะ เราก็เลยทำที่ให้อาหารนกนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนมาก็คือไม่ให้นะคะ หน้าร้อนมาก็คือปล่อยให้สัตว์เขาหากินเองนะคะทุกคน นี่จ้าก็จะมีนกมากินเมล็ดทานตะวันนะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะคะข้างล่าง
หิมะเยอะมาก นี่จ้ะ บ้านน้อยในป่าใหญ่นะคะทุกคน บอกเลยหิมะเยอะสุดๆ ดูหลังคาบ้านหลังนี้ ว้าว
นี่จ้าทุกคนหนิงพามาดูอีกมุมนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะทุกคน ทางเส้นนี้ก็คือจะเป็นทางเส้นที่ออกไปถนนใหญ่นะคะ แต่หนิงพามาถ่ายดูทางเข้าบ้านนะคะ ที่ใกล้ๆบ้านนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ก็จะเข้ามาในลักษณะนี้นะคะ ถ้าเรามีรถเราก็ขับรถเข้ามานะคะ นี่บ้านก็จะอยู่เนินๆหน่อยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ เขาจะเป็นเนินเขานะคะ ตรงนี้ นี่จ้ะ นี่รถเกรดหิมะปูนะคะ แทรกเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีรถเกรดหิมะอีกคันหนึ่งคันเล็กๆนะคะทุกคนนี่จ้ะ นี่ก็คือเข้ามาในบริเวณ บ้านนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ก็จะมีที่จอดรถมีซาวน่ามีห้องเก็บของมีบ้านนะคะทุกคน ซึ่งลงไปข้างล่างนู้นก็จะเป็นสวนนะคะ จะเป็นสวนแล้วก็เป็นแม่น้ำนะคะ ความเป็นจริงบ้านหลังใหญ่เขาจะหันหน้า